สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะรายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับตำรวจบุกบ้านรวบเบิร์ดคลองห้านะครับเครือข่ายค้ายาเสพติดยึดทรัพย์กว่า6 ล้านครับ เมื่อวันที่ 26 กันยายนพลตำรวจตรีศานิต มหาถาวรครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่1ครับ นำกำลังตำรวจกว่า200 นายนะครับ สนธิกำลังกับเจ้าที่ทหาร ปฏิบัติการในพื้นที่อำเภอเมืองบางปะอินครับ บางไทรบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับรวมทั้งหมด 10 จุดนะครับเพื่อจับกุมเป้าหมายเครือข่ายยาเสพติด โดยเข้าจู่โจมเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 81/2 หมู่ 14 นะครับตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งเป็นบ้านของนายนิรุตแซ่เล้านะครับหรือเบิร์ดคลองห้า ซึ่งเป็นเครือข่ายเบ้นซ์คลองสระบัวนะครับ หลังจากเข้าจู่โจมได้ตรวจค้นบ้านพัก สร้างร่วมกัน6หลังนะครับพบ นายนิรุตนอนอยู่บ้าน หลังใหญ่ชั้นเดียวนะครับ ในห้องนอนพบทองรูปพรรณจำนวนมากครับสมุดฝากธนาคารมีเงินหมุนเวียนหลายแสนบาทนะครับ รายชื่อลูกค้าเงินสดจำนวนนับ แสนบาท แยกซุกตามจุดต่างๆรอบบ้านนะครับและพบเงินสดอีกจำนวนเกือบ300,000 บาทซุกซ่อนอยู่ในตู้เย็นนะครับเจ้าที่ตำรวจได้เก็บหลักฐานลายนิ้วมือ บนทรัพย์สินที่พบนะครับเพื่อเป็นหลักฐานมัดตัว นอกจากนี้ตำรวจยัง ตามยึดรถยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นซีวิคป้ายแดงครับและรถจักรยานยนต์เพิ่มรวมอีก6คันนะครับ สำหรับพฤติกรรมของเบิร์ดคลองห้ามีบัญชีดำรายชื่อของเจ้าหน้าที่ตำรวจเคยก่อเหตุหลายครั้งนะครับ และเคยนำพวกรุมทำร้ายตำรวจที่ผับแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มีประวัติพัวพันยาเสพติดเกี่ยวข้องกับเบนซ์คลองสระบัวนะครับพ่อค้ายาบ้ารายใหญ่นะครับซึ่งถูกจับกุมเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 258 ที่ผ่านมานะครับ พร้อมยาบ้ากว่า 20,000 เม็ดซึ่งที่ผ่านมาเคยถูกจับในคดียาเสพติด พฤติกรรมจะไม่จับหรือส่งยาด้วยตัวเองครับจะใช้โทรศัพท์สั่งการครับจึงรอดพ้นการจับกุมมาได้ทุกครั้งนะ ซึ่งการจับกุมครั้งนี้นายนิรุตยังให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกชนิดครับส่วนเงินสดและทรัพย์สินทั้งหมดได้มาจากการเล่นไก่ชนนะครับ แต่เจ้าที่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะครับและ ได้ให้เจ้าที่วิทยาการเข้าเก็บหลักฐานมัดตัวไว้ ทั้งหมดนะครับ